ถ้าคุณกล้าพอจะฟัง ฉันจะเล่า เงากระซิบ SHADOW Whisper เรื่องเล่าจากเสียงที่คุณอาจไม่ได้ยิน แต่คุณกำลังจะได้ฟัง
กลางคืนที่เขาชนไก่ มันไม่ใช่แค่เงียบนะ มันเงียบจนคุณเริ่มสงสัยว่า เสียงในหัวคุณรันดังเกินไปหรือเปล่า ลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงกรอบแกรบจากใบไม้แห้งใต้เท้า คุณยืนอยู่กลางป่า ไม่มีไฟ ไม่มีสัญญาณ ไม่มีใครอยู่ข้างๆ แล้วถ้าคุณได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบเต็นท์ตอนตี 3คุณจะภาวนาให้มันเป็นครูฝึก เพราะถ้าไม่ใช่ คุณอาจได้เจอรุ่นพี่ที่ไม่มีชื่อในบัญชีรายชื่อ เขาชนไก่ ชื่อมันอาจฟังดูขำๆ แต่สำหรับคนที่เคยผ่านมันมา ไม่มีใครขำ ที่นี่คือค่ายฝึกทหารภาคสนามที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดในประเทศไทย และมันไม่ได้โหดแค่ร่างกาย แต่มันกัดกินเข้าไปถึงจิตใจ ผมจะพาคุณเข้าไปในพื้นที่ที่คนธรรมดาไม่อยากเข้า พื้นที่ที่เต็มไปด้วยเสียงตะโกน เสียงร้องไห้ และเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน พื้นที่ที่คนบางคนไม่เคยกลับออกมาแบบเดิม
เขาชนไก่ไม่ได้ถูกเลือกเพราะมันสวย มันถูกเลือกเพราะมันโหด ตั้งอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี พื้นที่ที่เต็มไปด้วยภูเขา ป่า และความเงียบที่ไม่เคยไว้ใจได้ แต่เดิม ตรงนี้เคยเป็นเขตป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้า ในยุคสงครามอินโดจีน พื้นที่นี้เคยใช้เป็นจุดซุ่ม จุดลำเลียง และจุดพักกำลังพล มีบันทึกว่ามีการฝึกซ้อมรบจริงในพื้นที่นี้ตั้งแต่ยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง และหลังจากนั้นมันถูกพัฒนาให้กลายเป็นสนามฝึกภาคสนามสำหรับทหารใหม่ทั่วประเทศ แต่คำถามคือทำไมต้องเป็นที่นี่คำตอบคือ เพราะมันครบเครื่องสำหรับการฝึกแบบสุดขั้ว ภูมิประเทศที่โหด ภูเขาสูงชัน ป่าทึบ ลำธารลึก สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเร็ว กลางวันร้อนจัด กลางคืนหนาวสะท้าน และความเงียบที่ทำให้เสียงในหัวของคุณดังขึ้นเรื่อยๆ เขาชนไก่ไม่ใช่แค่สถานที่ฝึก มันคือสนามทดสอบจิตใจมนุษย์ และมันถูกออกแบบมาเพื่อทำให้คุณล้มก่อน จะสร้างคุณขึ้นมาใหม่ ที่นี่ไม่มีคำว่าอ่อนแอ มีแต่คำว่า ผ่าน หรือพัง
เขาชนไก่ ไม่ได้ฝึกให้คุณแข็งแรง มันฝึกให้คุณอยู่รอด วันแรกที่คุณเหยียบเข้าไป ไม่มีเสียงต้อนรับ ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำอธิบาย มีแต่เสียงตะโกนกับสายตาที่บอกว่า คุณไม่ใช่คนพิเศษ คุณจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทันที ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีใครให้โทรหา คุณจะถูกปล่อยให้เดินเท้ากลางดึกหลายสิบกิโลเมตร โดยไม่มีไฟ ฝึกกลางสายฝนโดยไม่มีเสื้อกันฝน นอนกลางป่าโดยไม่มีเต็นท์ มีแค่ผ้าพลาสติกกับใบไม้ อาหารมีจำกัด น้ำมีน้อย บางวันคุณต้องฝึกทั้งวันโดยไม่ได้กินข้าว บางคืน คุณต้องเดินข้ามเขาโดยไม่ได้นอน เสียงตะโกนของครูฝึกไม่ใช่แค่คำสั่ง มันคือการเจาะเข้าไปในจิตใจของคุณ เหนื่อยหรอ ยังไม่พอ อยากกลับบ้านหรอ ไม่มีบ้านให้กลับ ร้องไห้หรอ น้ำตาไม่มีค่าอะไรที่นี่ คุณจะถูกผลักไปจนสุดขอบของความอดทน และเมื่อคุณคิดว่าคุณจะล้ม เขาจะผลักคุณต่อ หลายคนร้องไห้ หลายคนเกือบถอดใจ บางคนแอบเขียนจดหมายลาออกกลางดึก บางคนแอบโทรหาพ่อแม่ตอนครูฝึกเผลอ แต่ถ้าคุณผ่านได้ คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณจะรู้ว่า คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยคิด และคุณจะไม่มีวันลืมคืนฝึกที่เขาชนไก่ เพราะมันไม่ใช่แค่ฝึก มันคือการเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
กลางดึกในคืนฝึก คุณนอนอยู่ในเต็นท์ผ้าพลาสติกที่ปูเป็นพื้นดินแข็งๆ ไม่มีไฟ ไม่มีเสียง ไม่มีใครพูดอะไร แต่คุณได้ยินเสียงฝีเท้า เดินวนรอบเต็นท์ ช้าๆ เป็นจังหวะ คุณไม่กล้าหายใจแรง ไม่กล้าขยับตัว คุณภาวนาให้มันเป็นครูฝึก แต่ครูฝึกนอนอยู่เต็นท์ข้างๆ คุณเห็นเขาอยู่ตรงนั้น แล้วเสียงฝีเท้าก็หยุดลง ตรงปลายเท้าคุณ คุณหลับตาแน่น แล้วเสียงก็หายไป บางคนได้ยินเสียงคนเรียกชื่อจากป่าด้านหลัง ทั้งที่ไม่มีใครรู้ชื่อเขา บางคนฝันเห็นคนแต่งชุดทหารมายืนปลายเท้า แล้วตื่นมาพร้อมกับรอยขีดบนแขน บางคนเห็นเงาคนยืนอยู่บนยอดเขา นิ่งๆ ไม่ขยับ พอเดินขึ้นไปดู กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บางคนได้ยินเสียงร้องไห้จากลำธาร แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เรื่องเหล่านี้ไม่เคยมีคำอธิบาย ไม่มีใครกล้ายืนยันว่ามันคืออะไร แต่ทุกปีมันเกิดขึ้นซ้ำๆ และทุกคนที่มาจะได้เจอบางอย่างที่ไม่ควรเจอ บางคนกลับออกไปพร้อมกับฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเป็นเดือน บางคนไม่กล้าพูดถึงมันอีกเลย เขาชนไก่ไม่ใช่แค่ค่ายฝึก มันคือพื้นที่ที่ความจริงกับความลี้ลับอยู่ร่วมกัน และถ้าคุณได้เข้าไป คุณจะรู้ว่า บางเสียงไม่ควรได้ยิน บางเงาไม่ควรเห็น และบางคืนไม่ควรจำ
ชาวบ้านแถวนั้น ไม่กล้าเข้าไปใกล้เขาชนไก่ตอนกลางคืน ไม่ใช่เพราะกลัวทหาร แต่เพราะกลัวบางอย่างที่ไม่ใช่คน มีคนเล่าว่า เคยเห็นแสงไฟลอยขึ้นจากป่า ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บางคนได้ยินเสียงตะโกนจากยอดเขา ทั้งที่ไม่มีการฝึกในวันนั้น บางคนเห็นเงาคนเดินผ่านหน้าบ้านตอนตี 2ใส่ชุดทหารเต็มยศ แต่พอออกไปดู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีตำนานเล่าถึงทหารที่เสียชีวิตระหว่างฝึก แล้วไม่เคยได้กลับบ้าน บางคนบอกว่า เขายังอยู่ที่นั่น เพื่อเฝ้าค่าย เพื่อฝึกต่อแม้ไม่มีร่างกายแล้ว ชาวบ้านบางคนถึงกับตั้งศาลเล็กๆ ไว้ที่ปากทางเข้า เพื่อขออนุญาตก่อนเดินผ่าน บางคนจุดธูปทุกครั้งที่ขับรถผ่านตอนกลางคืน บางคนไม่ยอมพูดชื่อเขาชนไก่ถ้าไม่จำเป็น เพราะเขาเชื่อว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่พื้นที่ของคนเป็น มันคือพื้นที่ที่คนตายยังไม่ไปไหน และถ้าคุณไม่เคารพ คุณอาจได้เจอ ไม่ใช่แค่เสียง ไม่ใช่แค่เงา แต่เป็นการมองกลับมาจากบางสิ่งที่คุณไม่ควรเห็น เขาชนไก่ คือพื้นที่ที่คนถูกผลักไปสุดขอบของจิตใจ คุณเหนื่อยจนลืมว่าตัวเองเป็นใคร คุณหิวจนไม่รู้ว่ากำลังฝึกอะไรอยู่ คุณเงียบจนได้ยินเสียงความคิดตัวเองดังขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อคุณอยู่ในสภาพแบบนั้น สมองจะเริ่มสร้างสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง นักจิตวิทยาเคยวิเคราะห์ว่า พื้นที่แบบนี้ที่มีความกดดันสูง ความเงียบ ความมืด และความเชื่อ คือสูตรสำเร็จของการเห็นผี เมื่อคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย สมองจะเริ่มสร้างภาพ เสียง และความรู้สึกที่ไม่มีอยู่จริง คุณอาจเห็นเงาคนเดินผ่าน ทั้งที่ไม่มีใคร คุณอาจได้ยินเสียงเรียกชื่อ ทั้งที่ไม่มีใครรู้จักคุณ คุณอาจฝันเห็นคนมายืนปลายเตียง ทั้งที่คุณนอนคนเดียว และเมื่อเรื่องเล่าถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น มันก็กลายเป็นความจริงในใจของคนที่มาใหม่ พอคุณเชื่อ คุณก็จะเจอ และเมื่อคุณเจอ คุณจะไม่ลืมมันไปตลอดชีวิต เขาชนไก่ ไม่ใช่แค่ค่ายฝึก มันคือพื้นที่ที่จิตใจของคนถูกทดสอบอย่างหนัก และบางครั้ง สิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่ผี แต่มันคือตัวคุณเองที่กำลังแตกสลาย
ในความเชื่อไทย ป่าคือที่อยู่ของวิญญาณ เขาคือที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสถานที่ฝึกคือพื้นที่ที่คนต้องทิ้งตัวตนเดิมเพื่อกลายเป็นคนใหม่ เขาชนไก่จึงไม่ใช่แค่ค่ายฝึก มันคือพิธีกรรมที่คนต้องผ่าน คุณเดินเข้าไปในป่า เหมือนเดินเข้าไปในโลกอีกใบ คุณถูกตัดขาดจากทุกสิ่งที่เคยเป็น ไม่มีชื่อ ไม่มีสถานะ ไม่มีความสะดวกสบาย คุณถูกผลักให้ล้ม แล้วถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ในความเชื่อไทย การเปลี่ยนผ่านแบบนี้ ต้องมีสิ่งที่มองไม่เห็นร่วมอยู่ด้วยเสมอ บางคนเรียกมันว่า เจ้าที่ บางคนเรียกมันว่า วิญญาณผู้เฝ้าพื้นที่ บางคนไม่เรียกมันเลย แต่เคารพมันเงียบๆ มีครูฝึกบางคนก่อนเริ่มฝึก จะจุดธูปไหว้เจ้าป่าเจ้าภูเขา บางคนพกเครื่องรางติดตัวตลอดการฝึก บางคนไม่กล้าพูดคำหยาบในป่า เพราะกลัวสิ่งที่อยู่ตรงนั้นจะไม่พอใจ เขาชนไก่ จึงไม่ใช่แค่สถานที่ฝึก มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเชื่อว่า ถ้าไม่เคารพคุณจะไม่รอด และถ้าคุณไม่เชื่อ คุณอาจได้เจอสิ่งที่ทำให้คุณเชื่อไปตลอดชีวิต
ถ้าคุณคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าเล่นๆ ลองถามคนที่เคยผ่านมันมา ลองถามคนที่เคยได้ยินเสียงแปลกตอนตี 3ลองถามคนที่เคยฝัน เห็นคนแต่งชุดทหารมายืนปลายเตียง ลองถามคนที่เคยเดินข้ามเขาตอนกลางคืน แล้วรู้สึกว่ามีคนเดินตาม เขาชนไก่ ไม่ใช่แค่ค่ายฝึก มันคือพื้นที่ที่ความจริงกับความลี้ลับอยู่ร่วมกัน มันคือสนามที่คนธรรมดาถูกผลักให้ล้มแล้วถูกสร้างขึ้นมาใหม่ มันคือพื้นที่ที่เสียงเงียบ ดังที่สุด และมันคือสถานที่ที่บางคนไม่เคยกลับออกมาแบบเดิม บางคนกลับออกมาแข็งแกร่ง บางคนกลับออกมาเงียบ บางคนไม่กลับออกมาเลย เขาชนไก่ ไม่ใช่แค่ชื่อเล่น มันคือบททดสอบชีวิต มันคือพิธีกรรม มันคือเรื่องเล่าที่ไม่มีวันตาย และถ้าคุณได้เข้าไป คุณจะรู้ว่า บางเรื่องไม่ต้องมีคำอธิบาย แค่รู้สึกก็พอ
เรื่องนี้เป็นความเชื่อ ความศรัทธาส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผิดพลาดประการใด ทางช่องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ เงากระซิบ SHADOW WHISPER